สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kirito นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะแนวแนวทางการรับมือเจ้า Aoi offlane นะครับผม หรือน้องอ้อยของเรานั่นเอง อ่ะโอเคสำหรับต้นเกมนะครับผม การรับมือเจ้า Aoi หรือน้องอ้อยของเรา สำหรับผมนะ เราสามารถ trade ได้อย่างตรงไปตรงมานะครับผมช่วงก่อนเลเวล4เนาะแล้วก็ถ้าหลังจากเลเวล4เนี่ยน้องอ้อยเขาจะมี ulti นะครับผมผมเรียกเป็นว่าulti ของเขาเนี่ยก็คือประมาณว่ากระโดดขึ้นฟ้าเนาะแล้วก็ดึงตัวลงมานะครับผมซึ่ง วิธีรับมือตอนเลเวล4เนี่ยช่วงที่เขามี ulti กับเรามี ulti นะครับแนะนำนะครับผมเราอย่าพยายามอย่าที่จะ ulti ก่อนที่เขาจะ ulti ใส่เรานะครับเพราะว่าถ้าเรา ulti สิงหัวเขาก่อนนะครับเขาจะสามารถ ulti หลบเราได้นะครับผมระหว่างที่เราสิงหัวเขาอยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ ในตอนนี้นะผม Aoi เนี่ยเขาไม่ได้อยู่เลนล่างนะครับเขาอยู่ประมาณ เลนบนกับเลนกลางเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนเนี้ยเราสามารถฟรีเงินได้เลยนะหาเงินได้สบายๆนะครับโดยที่ไม่มีใคร gank เนาะแล้วเขาก็ไม่ได้มารับ wave นะครับเท่ากับว่าเงินเราจะฉีกกับ Aoi พอสมควรเนาะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดักแถวๆ buff blue เนาะหรือ buff ฟ้านั่นเองนะครับเพราะว่าเขาน่าจะลงมานะเมื่อกี้ดูจาก minimap เนาะ โอเค อย่างนี้นะปึ๊บได้เนี่ย เรียบร้อยเจ็บหนัก เอาตายได้นะเนี่ย ปึ๊บอ๋อ skill ว่าวเหรอน้อง <laughs> skill ว่าวเฉยนะครับก็สำหรับตานี้นะครับผมเจอ Aoi เป็นโล่ขาวนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นเป็นหรือเปล่านะก็ถ้าเล่นไม่เป็นก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นการแนวทางละกันเนาะว่าถ้าสมมุติเจอเนี่ย ควรรับมือประมาณไหนนะครับผมโอเคประมาณนี้ โอเคแล้วอย่างนี้นะครับปุ๊บโอเค flicker ติดคือ ไม่เป็นไรเราจะเสียหน้าไม่ได้นะครับผม เสีย flicker แต่เสียหน้าไม่ได้นี่ไง1 kill ปึ๊บยังไงครับเขามาเยอะจังเลย ฟลอเรนติโน่ฟึบล็อกขา สตาร์เบิร์สทีมเฮ้ยไม่ตายจริงเหรอเรียบร้อยดิ บีเตอร์เราล่วงไปแล้วนะฮะ นี่ฟอร์เรนไม่ตายเฉยเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเลือดนิดเดียวเอง ผมคำนวณผิดพลาดไปงั้นหรือ
お前のためなら何度だって。
เฮ้แปลกจังเลยนะครับ เอาอีกฝั่งเขาเนี่ยไม่รู้สึกว่าจะไม่ลงล่างเลยนะ <laughs> สงสัยจะเล่นไม่เป็นนะครับผม กลายเป็นฟลอเรนติโน่มาแทนนะ โอเค ยืนกดดันเขาไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับแนวทางการรับมือฟลอเรนติโน่เนาะก็ มีอยู่ในคลิปนะครับผม โอเค อย่างนี้ได้นะตายสวย ปึ๊บ ออกมาช่วยเพื่อนก่อนนะ ไม่ได้นะครับ อ่ะ ก็ผมลืมบอกไปนะครับผม ก็สำหรับตานี้นะครับผมไม่ได้กด rank มานะครับผมกดมาเป็นโหมดธรรมดาเนาะ อุ๊ย สตาร์บูสติมพลาดบานะ อุตส่าห์จะแบบ แดดเข้าไปปาดไม่ให้กลับบ้านซะหน่อย เดี๋ยวเขาจิ้มแทนนะ อ่ะ เอาใหม่นะครับผม ก็สำหรับตานี้นะฮะ ก็ ไม่ได้กด rank มาเนาะ ก็กดมาเป็นโหมดธรรมดานะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ
過程こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかだね。人間の一番強い力。どんな
รู้สึกว่า Aoi ฝั่งนู้นนะครับผมเขาจะไม่เน้นการยืนเลนนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเน้นเป็นการแก๊งการป่วนป่าซะมากกว่านะ ดูจาก minimap นะครับผมเห็นไหม ค่อนข้างที่จะแบบไปแท็กเลน carry บ่อยนะครับ แล้วก็เข้าทางป่าฝั่งเราบ่อยอยู่นะครับ ก็ เฮ้ยแต่ก็คุ้มนะ เราตาย4เลยนะ <laughs> ก็คุ้มอยู่นะ <laughs> ฝั่งเขาก็คุ้มอยู่นะ เอาเป็นทำเป็นเล่นไป ไม่เป็นไรครับ ผมก็เก็บ object ให้เพื่อนแล้วเนาะ ประมาณนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเรา late game เดี๋ยวเราค่อยแบกเพื่อนเอานะ ผมคิดว่าตานี้ late game ผมคิดว่าผมน่าจะสบายอยู่นะครับผมในการที่เจอตัวละครฝั่งตรงข้ามเนาะ ก็มีทั้งฟลอเรนติโน่นะครับผม อ้อย แล้วก็แรสนะครับ แล้วก็ทอนนะครับ late game น่ากลัวก็คือทอนนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราเป็น อันเลน offlane นะครับผม เรามี flicker เราสามารถ flicker ล้วงได้นะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเลสมารับร่างแทน Aoi แล้วนะ <laughs> นี่สรุปผมเจอใครอยู่ครับ <laughs> ผมเจอ Aoi หรือเจอฟอเรนหรือว่าเจอแรดอยู่ <laughs> อะไรครับเนี่ย นี่จะมาทำคลิปแนวทางนะครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เราไม่เจอ Aoi เลย ลงมาหาหน่อยสิ กลายเป็นฟอเรนแทนนะ โอเค เดินคุมเชิงไปเรื่อยๆครับผม ก็ ข้อดีข้อเสียมันต่างกันนะครับผม ก็สำหรับเขาเนี่ย อันนี้เขามาแล้วปึ๊บ นี่ อ้าว ใช้อันติเฉยเลย เอาอย่างนี้ตายนะเพื่อน โอเค ปุ้ง ปึ๊บ แล้วก็ ตีป้อมไปเลยฮะ 5 นาทีแล้วเนาะ ก็ อย่างที่เห็นนะครับผม ถือว่าสรุปได้เลยนะว่าเอาอีกฝั่งตรงข้ามเล่นไม่เป็นนะครับ <laughs> มาถึงอันติเลยนะครับ ก็ถือว่าเล่นไม่เป็นนะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้จะเจอง่ายอีกแล้วนะครับ ก็มันไม่ใช่แรงเนาะ อย่าไปซีเรียสนะครับ ผมก็นึกว่าเขาจะเล่นเป็นนะ ก็เลยอ่านคลิปมานะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ ถือว่าดูขำๆไปนะครับ คลิปนี้
俺が今ここにいる理由だからだ。
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
刃に込められたものは相手の魂。
Your team has destroyed a tower.
俺はそう信じる。
Your team has destroyed a tower.
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪なんて人間には決められないんだ。
สำหรับตานี้นะครับผม ผมใช้รูนเป็นรูนคี16นะครับผม โอเค พลังแฝงก็เป็น ดูเอลนะฮะ ปกติเนาะ เหมือนที่ใช้ทุกคลิปเลยนะ โอเค ฟลอเรนติโน ตายนะ ตายนะ <laughs> บอกแล้วนะว่าตายนะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
รู้สึกว่า เหมือน Aoi เขาจะออกไปเลยนะ ไม่เห็นในแมปเลยนะครับ กำอะไรครับเนี่ย 5-4 กันหรือ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมในโหมดธรรมดาเนาะโอเคเราจะตีป้อมนะฮะ ฟลอเรนติโนมาไม่เป็นไรผมก็ตีป้อมให้แตกก่อนไม่ได้ละต้องเล่นแล้วแหละอุ๊ยมีทอนด้วยบ้านะ อึ๊บ โอเค ไม่ตายนะจ๊ะเฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โห เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะดีนะครับว่าเราเงินนำเนาะ
それだけが、抗うことだけが。
ตรงนี้เล่นได้นะครับอีกเวล7เองนะอะไรครับเนี่ย หนูมาทำไม โอเค เอา ตายนะตายนะตายนะ ลายก็เด้งจังเลยเฮ้ย ต้องขออภัยเลยนะครับผม เหมือนเพื่อนจะไฟกันแล้วนะครับผม โอเคโลกันหมดนะเราไปเปิดเอ๊ะไม่ใช่ไปเปิดสิเราไปปิดโอเคตายหนึ่งนะฮะ Legendary ไป เหมือนอ้อยเขาเล่นไม่เป็นนะครับ สรุปคลิปนี้คือคลิปอะไรครับเนี่ย คือคลิปแนวทางเหรอ หรืออะไร ไม่เข้าใจเหมือนกัน Kirito ไม่เข้าใจ โอเคครับ น่าจะใกล้ๆจบได้แล้วเนาะ แต่เขากันป้อมดีมากเลยนะเคลียร์คลิปไวจัดเลยทอนเขาแรงนะครับผมก็ต้องระวัง late game นิดนึงเนาะ อย่าประมาททอนนะฮะ
An ally has been defeated.
รู้สึกว่าเพื่อนจำเป็นต้องใช้เราในการดันป้อมนะฮะ เราต้องเข้าไปโถมนะไม่งั้นป้อมไม่แตกสักทีนะครับทอนเขาเคลียร์คิวไวมากโอเคประมาณนี้ฟอเรนตาย เอ้าไม่ตายหรือ จริงปะเนี่ยโอเคตายอยู่ เอ้ยไม่ตายเหรอ โอ้สายตาฟ้าฟางนึกว่าฟอเรนตาย ไม่ใช่ฟอเรนนะฮะเมื่อกี้นี้ เป็นอ้อยนะฮะน้องอ้อยของเรานั่นเอง ก็คือ ไม่เล่นนะฮะ ก็ ไม่ควรทำตามนะครับแบบนี้นะ กดเข้ามานะครับอันนี้ยังดีที่มันไม่ใช่ ranking นะฮะถ้าสมมติว่าเป็น rank ขึ้นมา ก็ เพื่อนร่วมทีมก็จะลำบากนะฮะ ไม่สมควรทำตามนะครับผมถ้าไม่พร้อมแนะนำว่าอย่ากดนะฮะ อย่ากดเข้ามาเนาะเพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยเสียดาวเสียคะแนนนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมไม่ควรทำตามเด้อ
考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
โอ้เขามาปิดนะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นอะไรใจเย็นนะเพื่อน เออ ตาย ตายนะ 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 backup ผมเยอะนะ อย่านะ อย่ามายุ่งกับ Kirito นะ <laughs> บ้าบอนะ ทำเหมือนมีบอดี้การ์ดส่วนตัวเลย เกินไปเกินไปเอาเอาอ้อยอ้อยยังไง ตาย โอ้ สงสาร ถ้าเป็น rank ขึ้นมาทีตรงข้ามคือแบบมีหัวร้อนนะครับ แบบนี้ โอเค จบเกมเลยแล้วกันนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับตานี้ ก็ สำหรับตานี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็จริงๆก็ตั้งใจจะทำเป็นคลิปแนวทางนะครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามดันออกเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับ
戦うんじゃない。勝つんだ。